อาจารย์เคยบอกว่าข้อมูลของลูกค้าที่เป็นพฤติกรรมเนี่ยในการใช้งานเนี่ยเหตุการณ์ที่เขาทำเนี่ยนะครับสำคัญถูกไหมเพราะมันใช้ในการแบ่งกลุ่มคนที่มันสนใจถูกไหม เออเนี่ยถ้าคนไหนถ้ามันดูแล้วพฤติกรรมเขาเนี่ยเฮ้ยมีแนวโน้มที่จะสนใจนะครับน่าจะได้มีโอกาสซื้อสินค้าเราเนี่ยเราจะคัดคนพวกนี้เก็บไว้ใช่ไหมเอาไว้ทำโฆษณาต่อเนื่องทำเป็น funnel จนเขาซื้อคนไม่สนก็คัดออกนะครับทีนี้การ track event เนี่ยนะเก็บข้อมูล Data พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเราเราต้องใช้พวก web programming นะอย่างภาษา JavaScript เนี่ยนะครับในการแบบ track event บันทึกพฤติกรรมเขา แต่ว่านะ Google เนี่ยเขามีการทำระบบพิเศษนะที่เรียกว่า Tag Manager นะเราเราลองเข้าเว็บไซต์ได้นะ Tag Manager นะ T A G M A N A G E R dot google dot com นะครับตัว Tag Manager เนี่ยมันเป็นระบบที่ Google พัฒนามาให้เราใช้ เนี่ยเพื่อช่วยทำให้เราเองเนี่ยนะฮะที่เราทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าเราจะทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถใช้ Tag Manager เนี่ยเข้ามาช่วยได้เลยในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะ Google Ads นะเราจะใช้ Facebook หรือจะใช้แพลตฟอร์มอื่นโซเชียลตัวอื่นเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัว Tag Manager ของ Google เนี่ยมาช่วยในการ track event เนี่ยนะโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด นะครับแล้วก็ตัว Tag Manager เนี่ยนะครับมันสามารถแบบดักจับพฤติกรรมของลูกค้านะครับอย่างพฤติกรรมของลูกค้าที่อาจารย์ชอบดักจับเนี่ยก็คือการ scroll เขาเรียก scroll depth การเลื่อนดูเนื้อหา นะเพราะว่าพฤติกรรมเดี๋ยวนี้ลูกค้าใช้มือถือเป็นหลักใช่ไหมในการเปิดตัวตัวหน้าเว็บเนี่ยหรือเวลาเข้าโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะใช้มือถือเป็นหลักนะครับพฤติกรรมของผู้ใช้เนี่ยก็คือ scroll เลื่อนดูถูกไหม นะเวลาเวลาลูกค้าเนี่ยเห็น ad ตัวไหนเนี่ยเราสนใจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเลื่อนดูเนื้อหาหลายๆส่วนถูกไหมเนี่ย scroll depth เนี่ยเขาเรียกการเลื่อนดูเนี่ยความลึกในการเลื่อนเนี่ยนะครับยิ่งเลื่อนเยอะก็แปลว่าคนนี้สนใจสินค้าเราเห็นไหมนะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดไวๆให้ดูนะว่า Tag Manager เนี่ยมันง่ายมากๆเลย ปกติเนี่ยเราก็เข้าเว็บไซต์ได้เลยนะนะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูเนี่ยชื่อเว็บเนี้ยเราเข้าวันนี้ได้เลย tag manager dot google dot com นะเวลาเวลาเราเข้าไปที่เว็บตัวนี้นะนะครับเขาก็จะมีให้เราสร้างตัว Account ก่อนนะเราก็สร้าง Account นะครับเราล็อกอินด้วย Gmail นะสร้าง Account สร้าง Account เสร็จเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมเนี่ยคนที่ว่าเข้ามาที่เว็บไซต์เราเว็บไหนเนี่ยเหมือนให้เราตั้งค่าเว็บไซต์เข้าไปใส่ชื่อเว็บเข้าไปเนี่ยเขาเรียกคอนเทนเนอร์ นะครับ เนี่ยหนึ่งหนึ่ง Tag Manager Account เนี่ยสามารถมีได้หลายคอนเทนเนอร์ก็คือเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนเข้าเว็บได้หลายเว็บเพราะปกติธุรกิจเนี่ย นะหนึ่งบริษัทเนี่ยบางทีก็มีเว็บหลายหลายเว็บเนะไม่ได้มีเว็บเดียวนะครับนะอันนี้เป็น Account ทดสอบเฉยๆนะไม่ได้เป็น Account จริงที่อาจารย์ใช้ในการแบบทำไอ้ Data Analytics เนี่ยนะครับอันนี้ Account แค่ทดสอบเฉยๆไอ้ตัวตัว Tag Manager เนี่ยเวลาที่เราไปตั้งค่ามันเนี่ยนะตัวสำคัญคือตัวเขาเรียก trigger เนี่ยตรงเนี้ยจะมีตัว trigger อยู่ ตัว trigger เนี่ยนะครับเป็นตัวดักจับนะว่าเราจะสนใจพฤติกรรมอะไรของลูกค้า นะครับเวลาที่เราใช้ Tag Manager เดี๋ยวมันจะต้องมีการแบบตั้งค่าก่อนด้วยนะเนี่ยตัว Tag Manager มันจะให้โค้ดเรามา สอง ชุด โค้ด สอง ชุดนี้นะหรือเขาเรียกสคริปต์เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาไปตั้งค่าในหน้าเว็บเราก่อนเนี่ยไปใส่ทุกหน้าเว็บเราอะนะครับเราก็ให้ผู้ดูแลเว็บเราทำก็ได้ หรือเดี๋ยวนี้ระบบเว็บไซต์สำเร็จรูปหลายระบบเนี่ยมันก็จะมีการ วิธีการติด Tag Manager แบบง่ายๆด้วย เราไปดูคู่มือของเว็บเราว่าเฮ้ยเวลาเราจะใช้ไอ้ตัว Tag Manager เนี่ยในการดักจับใช่ไหมตัวเหตุการณ์พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเอ๊ะสำหรับเว็บเราเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ เนี่ยมันจะมีโค้ดสองชุดมาให้เราต้องไปติดที่เว็บเราก่อนนะครับอ่ะทีนี้ตัว trigger ที่น่าสนใจคือตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์กดให้ดู ถ้าเราคลิกไปที่ trigger นะ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีให้เราสร้าง trigger ใช่ไหมถ้าเรากด new เนี่ยสร้าง trigger เนี่ย ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกประเภท trigger นะเราก็กดเลือกได้เลย นี่แหละนะ ไอไอประเภท trigger ที่อาจารย์แบบสนใจเนี่ยนะใช้มันแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็คือ user engagement เนี่ยเห็นไหมเราจะเราจะมันจะมี user engagement เนี่ย element visibility form submission เนี่ยมา scroll depth YouTube video อันนี้คือดักจับพฤติกรรมใช่ไหมการ engage ของคนเข้ามาที่เว็บเราเนี่ย user ที่เข้ามาที่เว็บเรา element visibility ก็คือเวลาเฮ้ยลูกค้าเข้ามาที่เว็บเราเนี่ยนะแล้วเขาแบบดูข้อมูลส่วนไหนบ้าง การพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยทำเว็บขึ้นมาเนี่ยมันจะมีภาษาในการทำเว็บอะเนี่ย เนี่ยเวลาที่เราทำเว็บขึ้นมาเนี่ยองค์ประกอบที่อยู่ในหน้าเว็บเราแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเขาเรียก element เนี่ยรูปหนึ่งรูปก็นับเป็นหนึ่ง element เห็นไหมข้อความที่เป็นหัวเรื่องเห็นไหม header เนี่ยหนึ่งอันก็นับเป็นหนึ่ง element อย่างเงี้ยนะนะครับเออเนี่ยก็คือเวลา element ในเว็บเรามันแสดงผลในหน้าจอเนี่ยเนี่ยเวลาลูกค้าเปิดจากมือถือแล้วมันขึ้นโชว์ในหน้าจอในสกรีนใช่ไหม นะครับก็นับว่าเป็นหนึ่ง visibility แล้วเกิดการแสดงผลขึ้น ตัวนี้มันสามารถไปดักจับได้เลยนะว่าเฮ้ยคนเข้าเว็บเราแล้วไปดูรูปนี้ไปดูรูปนี้ไปอ่านข้อความตรงนี้เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยมันก็จะเกิด trigger ขึ้นถูกไหมเราก็เก็บได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้มันทำเข้าไปดูเนื้อหาในส่วนนี้เขาเรียก element visibility เราไปกดดูได้ form submission เนี่ยคือเวลาในเว็บเราถ้ามีแบบฟอร์มถูกไหมแล้วลูกค้าแบบว่ากรอกลงทะเบียนเนี่ยกรอกชื่อกรอกเบอร์โทรแล้วก็ส่งฟอร์มไงนะครับเออว่าสนใจเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็น trigger อย่างเงี้ยก็ทำได้ไปดักจับข้อมูลตรงนี้ได้นะตัว scroll depth ก็คืออันนี้นะครับ scroll depth เนี่ยก็คือเวลาลูกค้าเปิดหน้าเว็บเรา แล้วเขา scroll เลื่อนเห็นไหมไถเลื่อนดูอะนะว่าเลื่อนดูเนี่ย depth ก็คือความลึกนะซึ่งไอ้ความลึกเนี่ยนะที่อาจารย์แนะนำให้ใช้ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนหน้าเว็บเราหนึ่งหน้าเนี่ยยาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขา scroll depth ไปมาเลื่อนดูกี่ส่วนเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจนจบอย่างเงี้ยเนี่ยเออเห็นไหมยิ่งดูดูหลายเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าคนนี้มันสนใจนะครับเนี่ยถ้าเราง่ายๆเลยเนี่ยลองไปใช้ดูเนี่ยอาจารย์คลิกให้ดูนะ scroll depth เนี่ยเวลาเราเข้าไปตั้งค่าใช่ไหมตัว trigger เนี่ยนะว่าจะดักจับพฤติกรรมลูกค้าอะไรเนี่ยบันทึกเหตุที่เหตุการณ์ที่ลูกค้าทำอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งค่า scroll depth เนี่ยมันก็จะมี vertical scroll depth ก็คือการเลื่อนในแนวตั้ง แล้วก็ horizontal scroll depth ก็คือการเลื่อนในแนวนอน นะปกติเว็บเนี่ยเวลาเราดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งอยู่แล้วเป็น vertical scroll depth อยู่แล้วนะส่วนมากนะนะครับเราก็แค่ติ๊กมันเนี่ยพอติ๊กเสร็จเนี่ยมันจะให้เราเลือก percentage เลยว่าเราจะดักจับเห็นไหมเหตุการณ์เวลาลูกค้าเข้ามาที่เว็บแล้ว scroll depth เนี่ยเฮ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แค่ใส่ สามสิบ เข้าไป เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราจะต้องไปนั่งเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ JavaScript เนี่ยนะใช้ตัว เอ พี ไอ ในการแบบเช็คใช่ไหมมันต้องเหมือนใช้พวก web programming นะภาษา JavaScript อะเช็คว่าคนเข้ามาเนี่ยให้เรามันเลื่อนดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องเขียนโค้ดเข้าไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเนี่ยเราใช้แค่ Tag Manager เนี่ย google dot com ไปตั้งได้เลยเนี่ยไม่ต้องไปเขียนโค้ดเลยง่ายมากนะครับเราอยากจะได้คนเข้ามาที่เว็บใช่ไหมเราเลื่อนดูเนื้อหาแบบเห็นไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็แค่ไปตั้งค่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง โอเคไหมนะครับไปลองไปลองเล่นกันดูนะนะนอกจากไอ้ตัว Scroll Depth เนี่ยนะครับนะก็จะมีไอ้ YouTube วิดีโอด้วยเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจ ใน landing page ในหน้าเว็บเราใน sale page เนี่ยบางทีเราจะทำให้คอนเทนต์มันน่าสนใจเนี่ยกระตุ้นให้ลูกค้าแบบอยากซื้อยิ่งขึ้นเนี่ยนะเราจะใส่คอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอเข้าไปในหน้าเว็บเรานะซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเราจะไป อัปโหลดวิดีโอเข้า YouTube ก่อนเราจะไปสร้าง YouTube Channel ถูกไหม YouTube ก็เป็นอีกโซเชียลมีเดียหนึ่งที่คนใช้เยอะนะเราไปสร้าง YouTube Channel อัปโหลดวิดีโอเข้าไปถูกไหมวิดีโอไอ้แนะนำสินค้าเราเนี่ยนะครับจากนั้นเราเอาวิดีโอจาก YouTube เนี่ยมาติดตั้งที่เว็บเรา นะ YouTube มันจะให้โค้ดวิดีโอมาเขาเรียกโค้ดฝังหรือโค้ด embed เนี่ย นะครับเราก็มาติดที่เว็บเรานะครับเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาที่เว็บเราแล้วมีการแบบว่าเฮ้ยกดเพื่อเล่นวิดีโอเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย Tag Manager เนี่ยสามารถดักจับได้ด้วยว่าคนไหนที่มันทำพฤติกรรมแบบนี้คลิกเพื่อเล่นวิดีโอ YouTube ที่มันอยู่ในหน้าเว็บเราอย่างเงี้ยเนี่ยไปลองเล่นดูโอเคไหมอันนี้ user engagement นะเนี่ยหลักๆที่อาจารย์ใช้เนี่ยก็จะมีสี่ตัวนี้แหละที่ใช้ในการดักจับข้อมูลลูกค้าใช่ไหม track event ใช่ไหมเนี่ยที่ลูกค้าทำเอาไว้จัดกลุ่มไงจัดกลุ่มว่าไอ้ลูกค้าคนนี้มันสนใจสินค้าเราหรือเปล่าถูกไหมเออนะครับจัดกลุ่มเสร็จปุ๊บคนไหนที่สนใจก็แปลว่าคนนี้มีแนวโน้มจะซื้อเราก็จะมาวางแผนทำโฆษณาต่อเนื่องให้เขาเห็นตามฟันแนลเราถูกไหมจนเขาแบบตัดสินใจซื้อคนไหนไม่สนใจก็คัดทิ้ง โอเคนะนะครับไปลองทำดูนะครับ